อ่า มาครับท่านผู้ชมนะ เรามาคุยกันเรื่องการชาร์จ แล้วก็การกินไฟของเจ้า Dolphin กันนิดนึงเนาะ นี่ครับ ผมขับมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าโลเนี่ยนะฮะ ค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสาม กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลเมตร ถ้าแปลงเป็นหน่วยวัตต์อาวต่อกิโลก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ วัตต์อาวต่อ หนึ่ง กิโลเมตร นะครับ พูดง่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ต่อกิโลอะนะครับ เอ่อ หรือถ้าว่าง่ายๆอ่ะ สมมุติอย่างเงี้ย สิบสองจุดสาม กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลเนาะ ก็คือ สิบสอง วัตต์ สิบสองจุดสาม หน่วยเนาะ ถ้าเราเอาคูณห้าก็ประมาณ หกสิบ บาทนะครับ สมมติหน่วยละ ห้า บาทเนาะ ก็ประมาณ หกสิบ บาท แปลว่า ร้อย กิโลเนี่ยประมาณ หกสิบ อ่ะ ตี เจ็ดสิบ เลย อ่ะ ร้อย กิโลเนี่ย เจ็ดสิบ บาท กิโลละจุด เอ้ย ไม่ใช่ อ่า กิโล อ่า ถูกแล้ว กิโลละ เจ็ดสิบ ตังค์นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ อยู่ที่การขับขี่ของท่านด้วยนะครับ ผมผมมีทั้งความเร็วต่ำความเร็วสูงปนกันมันจะได้เลขนี้ ถ้าผมมีแต่ความเร็วต่ำเยอะๆ ในเมืองเยอะๆเนี่ยมันจะต่ำกว่านี้อีกนะครับ ส่วนการชาร์จได้เร็วมากนะ เมื่อกี้เรา เรา ยังไม่เจ็ดสามเลยใช่ไหม คือ เอ่อ อันนี้ผมชาร์จจากประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จอยู่ สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ตอนแรกเนี่ย ตอนอยู่ สี่สิบสี่ แบตอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความเร็วในการชาร์จประมาณ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ นะครับ ตอนนี้ลงมาเหลือ สี่สิบห้า กิโลวัตต์แล้ว แล้วก็เดี๋ยวประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะ float มันจะ มันจะเริ่ม drop ความเร็วในการชาร์จลงเหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ระบบ ระบบ cool แบตเตอรี่ก็กำลังทำงานอยู่ นะครับ ตัว Thermal Management System ของตัวแบตเตอรี่แพ็คก็กำลังทำงานอยู่เพื่อให้ ให้พูดง่าย น่าจะนะ ทำให้แบต เย็นขึ้นนะครับ เนื่องจากการชาร์จที่ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงเนาะ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่แรงมากหรอกแต่ว่า สำหรับ Dolphin แล้วเนี่ยแบตลูกไม่ใหญ่สำหรับผมผมว่า ไม่ต้องเร็วกว่านี้ก็ได้นะ ผมรับได้ก็ไม่ได้ต่างกับรถญี่ปุ่น ไม่ใช่รถญี่ปุ่น รถไฟฟ้านะครับ ที่ขายในบ้านเรา รุ่นอื่นๆ แม้กระทั่งรุ่นที่แพงกว่านะครับ ไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะฮะ ที่เราใช้กันได้จริงที่จะได้ชาร์จกันจริงเนี่ยนะครับ คุณจะเห็นอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ เต็มที่ หกสิบ เท่านั้นแหละนะครับ ไม่ค่อยเจอหรอกที่จะเป็น หลักร้อยอะไรจริงๆเนี่ยนานๆทีมากเลยนะครับ ที่จะเจอถ้าชาร์จตาม ปั๊มทั่วไปอะเนาะ กลับมาเรื่อง consumption นิดหนึ่ง นะครับ กลับมาเรื่อง consumption นิดหนึ่ง consumption เนี่ย ผมจะสรุปให้แบบนี้ก็คือว่า ถ้าคุณขับไม่เกิน ร้อยยี่สิบ อ่าดูนี่ก็ได้นะครับ ถ้าคุณขับไม่เกิน ร้อยยี่สิบ เนี่ย ตัวเลขจะต่ำกว่านี้นะครับ ตัวเลขจะประมาณประมาณนี้แหละ สิบสอง ถึง สิบสาม กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลครับ ไม่เกิน ร้อยยี่สิบ นะ ไม่เกิน ร้อย อ่ะเฉลี่ยว่าคุณสวิงสวิงอยู่แถวๆหนึ่งร้อยนะครับ มี เก้าสิบ บ้างก็ได้ ไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเร็วเกินร้อยคุณแป๊บเดียวแล้วคุณกลับมาที่ประมาณยืนพื้นประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง จะได้เลขประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคุณขับแช่ร้อยยี่สิบ ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยขับกลับมาตามถนนที่เล็กลงก็ใช้ความเร็วลดลงตามลำดับ เช่น คุณวิ่งมอเตอร์เวย์มา ร้อยยี่สิบ ซัดมายาวๆ แล้วก็สักพักหนึ่งอาจจะเริ่มถึงชลบุรีพัทยาอะไรของคุณนะ คุณก็เหลือสัก เก้าสิบ หรือร้อยเนี่ย ถัวถัวกันมาแล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณนี้ สิบห้า สิบสี่ นะครับ กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อยกิโลเมตร นะครับ เพราะว่าตอนแช่ ร้อยยี่สิบ เนี่ย มันจะได้ประมาณตรงนี้ฮะ จะสูงกว่านี้นิดนึง ก็คือประมาณ สิบแปด นะครับ แต่ถ้าในเมืองเนี่ยจะได้ สิบเอ็ด หรือ สิบ ช้าๆเลยจะได้ เก้า นะครับ ดังนั้นเนี่ย ระหว่าง เก้า กับ สิบแปด คืออะไร นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ นะครับ สิบสี่ นั่นคือที่มานะ อันนี้คือแบบคิดแบบให้ท่านเห็นภาพง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านต้องการคำนวณตรงตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเอาเลขนี้เลยนะ ห้าสิบ กิโล หลังสุด อ่า เขาเรียกอะไรนะ ห้าสิบ กิโลสุดท้ายที่ผมได้ขับมาเนี่ย มีการใช้งานไฟฟ้าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดหก กิโลวัตต์อาวต่อ ร้อย กิโลเมตร ผมให้ สิบห้า เลยนะครับ สิบห้า คูณ ห้า เนี่ย ก็ได้ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้า อ่า หมายถึงว่าถ้า สิบ สิบห้า ใช่ไหม แล้ว มันหน่วยละ ห้า บาทเนี่ย ก็แปลว่า ร้อย อัพตีง่ายประมาณ ร้อย กิโล ร้อย บาท เพราะฉะนั้นมันก็คือกิโลละบาท นะครับ อันนี้ก็ ชัดเจนนะ นี่คือการประหยัดไฟ การกินไฟของ BYD Dolphin ซึ่งถ้าถามผม ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากสำหรับรถราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถคันอื่นเนี่ย ราคาถูกๆเนี่ย มัน มันเหมือนจะน่าจะประหยัดใช่ไหม แต่จริงๆมันหลายๆคันที่ผมเจอมาแม้กระทั่งรถราคาล้านหนึ่งนะ เก้าแสนปลายๆนะ มันเปลืองครับ ทั้งแอร์ทั้งอะไรต่างๆ อันเนี้ย แอร์เนี่ยผมเปิดฮีเตอร์อ่อนๆด้วยนะนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแอร์มันไม่ไม่งี่เง่า แอร์มันทำมาดี ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์มอเตอร์ทำมาดี มีอยู่ช่วงหนึ่งผมขับในเมืองนะ ถนนรถมันมันไม่มีรถเลย เส้นอยู่ช่วงหนึ่งเลย ผมแทบจะไม่ใช้ไฟเลย คือมันไหลแบบ มันเหมือนมันเป็นรถที่ coasting ได้ดีมาก ไม่รู้ท่านจะรู้จัก coasting ไหม คือช่วงที่ บ้านเราน้ำมันแพงๆ จะมีพวก เอ่อประมาณว่าพวก geek นะที่พยายามจะดัน consumption ของของรถเนี่ย ให้ได้เยอะๆนะครับ ให้ได้เยอะๆ ซึ่ง รถในช่วงนั้นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกมาก็คือ Toyota Prius นะครับ Prius เนี่ยมันจะมีเทคนิคของการที่เขาเรียกว่า pulse and glide pulse and glide ก็คือคุณ คุณออกตัวคุณเร่งออกไปเลย ไม่ต้องเหยียบมิดก็ได้นะเร่งสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปเลยครับ ออกไปเลย ถึงความเร็วปุ๊บคุณปล่อยคันเร่งหมด และคุณเหยียบ ลงมาอีกนิดนึง แล้วรถมันจะดับเครื่องแล้วมันจะใช้มอเตอร์ glide ไปยาวๆ glide ไปยาวๆ คันนี้ถึงจะถึงแม้จะไม่จะไม่ได้มีเครื่องยนต์นะ แต่เทคนิค pulse and glide เนี่ยยังใช้ได้ ดี แล้วมันดีจริงๆ คือมันเหมือนกับว่า พอคุณ เหยียบคันเร่งแค่อ่อนๆเนี่ย มันจะลดการใช้ไฟลงมาได้อย่าง ได้อย่าง make sense มากอะแล้วมันไหลยาวๆเลยเหมือนรถมันแบบ friction น้อยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็อาจจะน้ำหนักกำลังพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปกับตัวรถอะเนาะมันก็ทำให้การประหยัดพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ดี นะครับ ก็จะสรุปการขับขี่เป็นประมาณนี้นะครับ ระหว่างที่เราคุยกันนี่คลิปไม่ไม่ได้ตัดเลยนะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวพอ แปดสิบห้า เดี๋ยวเราถ่ายท่านเห็นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอ แปดสิบห้า ปุ๊บเนี่ย ไอ้เลขตัวเนี้ยที่เคยชาร์จได้ สี่สิบห้า กิโลวัตต์เนี่ยมันจะ drop เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ชาร์จมาอยู่ ยี่สิบ นาทีเองนะครับ จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาที่ แปดสิบ ตีว่า แปดสิบสี่ แล้วกันนะ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ คุณจะเห็นว่าผมชาร์จมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เวลา ยี่สิบ นาที แต่อีก ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังเนี่ย ยี่สิบ นาทีเหมือนกันเห็นไหม เพราะว่าความเร็วในการชาร์จจะ drop ลงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าคุณต้องการถนอมแบต ถ้าคุณต้องการชาร์จแล้วแล้วรีบๆไปใช้ต่อเนี่ย ก็ ไม่ต้องชาร์จเต็มนะครับ ชาร์จแค่ถึง แปดสิบห้า บางคนบอก แปดสิบ ผมให้ แปดสิบห้า เลยนะครับ ก็พอแล้วนะ เดี๋ยวลองดูเนาะ เห็นไหม แปดสิบสี่ แล้วนะ เดี๋ยวพอ แปดสิบห้า นะครับ ตัวเลขตรงนี้นะจะลดลงนะฮะ โอเค ผมจะถือเอาไว้ให้นะครับ นี่นี่ มาอย่างมาอ่ะ แปดสิบห้า แล้วครับ นะ นี่ลดละ เห็นไหมฮะ สามเจ็ดละ นี่ลดเริ่มลดแล้วเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมันจะลดลงอีกนะฮะ พอมันเลย threshold แปดสิบห้า ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เรารอดูด้วยกันก็ได้นะครับ ท่านจะได้เห็น นี่ครับเห็นไหมฮะ มันลดเหลือยี่สิบหกแล้วฮะ ลดเหลือยี่สิบหกแล้ว นะครับ แล้วมันก็จะแช่อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยแหละครับนะ จน จนเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตอนนี้เราชาร์จมา สามสิบห้า นาที สามสิบเจ็ด นาทีแล้วนะครับ กำลังการชาร์จ นี่ตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี้เราเพิ่งชาร์จนะครับ มาจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแบต BYD Dolphin Standard Range นะครับ ขับได้ ตอนนี้มันขึ้นว่าขับได้ สามร้อยแปดสิบแปด กิโลนะครับ แต่ว่าการ estimate range ของเราเนี่ย มันเป็นแบบ Dynamic นะ คือถ้าเราปรับเป็นเจ้า Standard เนี่ย นะครับ มันก็จะขึ้นว่า สี่ร้อยสิบ อ่า ซึ่งหมายความว่าอันนี้มันอยู่ Dynamic เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยที่พิจารณาจากลักษณะการขับขี่ของคุณ ถ้าคุณขับประหยัด แปลว่าคุณจะได้ตัวเลขตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เยอะขึ้น พอดีเนี่ยผมเพิ่งเดินทางโดยใช้ความเร็วค่อนข้าง เกินร้อย ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยมานะครับ ก็เลยค่อนข้าง ไม่ประหยัดเท่าไหร่ นะครับ ก็จะประมาณ นี้ครับ แต่ สามแปดแปด เนี่ย ถ้าคุณยังขับคงที่กับก่อนหน้านี้นะ คุณก็จะได้ สามแปดแปด จริงๆนะครับ นี่เราทดลองมาให้แล้วนะครับ